ขณะที่ความเคลื่อนไหวของการเข้าจับกุมพระธัมมชโยนะคะ ล่าสุดมีรายงานว่า DSI เตรียมขอหมายค้นจากศาลแล้วเพื่อเข้าไปตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกายค่ะ ขณะที่ตำรวจขณะนี้ก็เตรียมที่จะจัดกำลังรอเพื่อเข้าสนับสนุนทันทีหาก DSI ร้องขอมา
ครับเพราะว่าวันนี้เองก็ถือว่าครบกำหนดเส้นตายนะครับที่ทางตำรวจนะครับให้พระธัมมชโยเข้ามามอบตัวเพื่อต่อสู้คดีตอนนี้มีถึง3หมายจับด้วยกันนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็ไปเกาะติดบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายตลอดทั้งวันนะครับเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะครับสดๆกับคุณวัชราทิตเกศศรีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
บรรยากาศตลอดทั้งวันที่วัดพระธรรมกายในวันนี้นะครับสื่อมวลชนเพิ่งจะได้รับอนุญาตให้เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเมื่อช่วงเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมาซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกายเองที่ผมได้มีการสอบถามถึงเรื่องราวและคดีความของพระธัมมชโยนั้นส่วนใหญ่ยังคงเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของพระธัมมชโยครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่ DSI และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมการที่จะเข้าจับกุมพระธัมมชโยเจ้าอาวาสกิตติมศักดิ์วัดพระธรรมกายซึ่งจากการสังเกตการตลอดทั้งวันของผู้สื่อข่าวก็พบนะครับว่ายังไม่มีการระดมศิษยานุศิษย์ของวัดหรือมีการยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นพิเศษแม้วันนี้จะเป็นวันครบกำหนดที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกเสวรารังสีปรมาณกุลกำหนดให้สำนักพระพุทธศาสนาเจรจาให้พระธัมมชโยเข้ามอบตัวรวมถึงการเตรียมกำลังในการเข้าจับกุมพระธัมมชโยแต่จากการสังเกตการของผู้สื่อข่าวยังคงไม่พบความเคลื่อนไหวใดๆภายในวัดโดยศิษยานุศิษย์ของวัดยังคงปฏิบัติศาสนกิจตามปกติซึ่งเมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมาทางวัดได้พาผู้สื่อข่าวเข้าไปเก็บบรรยากาศการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรภายในห้องแก้วสารพัดนึกแต่ไม่มีการอนุญาตให้สัมภาษณ์ประชาชนที่มาปฏิบัติธรรมเนื่องจากเกรงว่าจะเป็นการรบกวนสมาธิของผู้ที่เข้ามาสวดมนต์และหากจะมีการสัมภาษณ์ก็จะต้องทำการนัดล่วงหน้าเพื่อที่ทางวัดจะได้จัดคนที่จะมาให้สัมภาษณ์ได้อย่างเหมาะสมรวมทั้งจะต้องส่งประเด็นคำถามให้กับทางวัดพิจารณาก่อนที่จะอนุญาตให้สัมภาษณ์อีกด้วย ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ของวัดเกี่ยวกับคดีของพระธัมมชโยว่าทางวัดจะมีการดำเนินการอย่างไรโดยทางเจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกายบอกได้เพียงนะครับว่าการดำเนินการทั้งหมดอยู่ที่ฝ่ายกฎหมายของวัดจะเป็นผู้ดำเนินการแต่โดยส่วนตัวเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของพระธัมมชโยที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาและจากกระแสข่าวที่ว่าจะมีการระดมพลลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายหรือยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยนั้นขณะนี้ยังไม่มีการกระทำดังกล่าวเพราะประชาชนที่เข้ามาภายในวัดมีเพียงจุดประสงค์เพื่อเข้ามาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเพียงเท่านั้น ผู้สื่อข่าวได้พยายามติดต่อโทรศัพท์เพื่อขอสัมภาษณ์ถึงประเด็นคำถามและแนวทางของวัดพระธรรมกายรวมถึงศิษยานุศิษย์กับนายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายว่าจะมีแนวทางอย่างไรต่อไปหลัง DSI มีแผนที่จะเข้าจับกุมพระธัมมชโยรวมถึงการยื่นฎีกาของทางวัดพระธรรมกายแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อนายองค์อาจได้ครับ ซึ่งจากการติดตามเฝ้าสังเกตการตลอดทั้งวันนะครับยังคงมีรถเข้าออกภายในวัดพระธรรมกายอย่างต่อเนื่องการวางกำลังรักษาความปลอดภัยนั้นไม่ได้มีความเข้มงวดหรือว่ารัดกุมมากเป็นพิเศษโดยมีเพียงแค่ประตูที่ 5 แล้วก็ประตูที่ 7 เท่านั้นที่เปิดโอกาสให้รถสามารถเข้าออกวัดได้อย่างสะดวกแต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยตรวจสอบรถที่เข้าออกตลอด 24 ชั่วโมงและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นล่าสุดที่วัดพระธรรมกายในวันนี้ครับ